สวัสดีครับ รถไถไอ้ทุยครับ จาก ร้าน Kaset idea นะครับ วันนี้มารีวิว ผานหัวหมู รุ่น2นะครับ รุ่นแรก ลูกค้าเอาไปแล้ว รุ่นนี้ รุ่นปรับปรุงนะครับ อันนี้ก็แปลงจาก ผานหัวหมูเก่าเหมือนเดิมนะครับ ทำใบ ด้านล่างใหม่ครับ ตัวนี้ทำใบใหม่ ส่วนอันนี้ก็เป็นแผ่น แหวกดินนะครับแหวกดินแล้วก็ตัดหญ้าด้วย ตัดหญ้าตัดฟางนะครับ แล้วก็ถ้าดินหล่ม มากๆแล้วก็มันจะมีกันตัวนี้จะกันไม่ให้ผานลงลึกนะครับ ไม่ให้ผาน ลงลึกจนเกินไป ตัวนี้ก็สามารถ ปรับตั้งได้ครับ นี้ ที่ล็อกไว้ ก็ตั้งลึกตั้งให้ลึก หรือให้มันตื้น ก็ปรับตัวนี้เอานะครับ ส่วน ใบผานก็ จะทำเป็น ตัวนี้เป็นเหล็กแข็งนะครับเป็นตัวระเบิดดิน ถ้าวางผานลงตัวนี้จะจิกดินลงไปก่อนครับ จิกดินแล้วก็ เวลาเราไถ เวลามีเศษฟางเศษอะไรที่เราวางลง ถ้าหัวมันจิกมันก็จะไม่ติดฟางนะครับฟางที่อยู่ตามพื้นดินนะครับตอนเราวางผาน ก็เลยทำเป็น หัวระเบิดดินนะครับตัวนี้จะลึกกว่า ระดับผานนะครับ พอจิกแล้วก็จะ เวลาเราวิ่งมันก็จะ ไถได้ไม่ติดฟางนะครับ เพิ่งทำเสร็จนะครับ ปรับปรุงจาก ตัวเก่า ทำให้มัน พอเราเห็นข้อ แตกต่างข้อ เสียข้อดีเราก็เอามาปรับปรุงใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งทำเสร็จ เดี๋ยวเอาไปลองครับยังไม่ได้ลอง วันนี้มา รีวิวให้ดูก่อนครับ อันนี้ก็เหลือ ปรับแต่งอยู่ครับยังเชื่อมไม่แน่นยังเชื่อมไม่สนิท เดี๋ยว เอาไป ไถเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ สำหรับงานก็ เหลืออีก หลายคันครับ เร่งให้เต็มที่นะครับสำหรับคนที่สั่งจองไว้ จาก นครปฐม อุดรธานี เชียงใหม่ แล้วก็ กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ดนะครับ เร่งให้เต็มที่ครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ อัปเดต ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณ ที่ติดตามนะครับที่รับชม อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ จากช่อง Kaset idea นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ